เหาะได้แต่ไปนิพพานไม่ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เพราะอะไรติดอัตตา ไม่มีอนัตตานี่เพ่งกสิณแล้วสำเร็จฌานสมาบัติสามารถจะดำดินได้เหาะเหินเดินอากาศได้สมัยพุทธกาลนานมาแล้ว นี่ยังมีอยู่เหมือนกันขณะนี้ ตามป่าตามดงพระที่ประเภทนี้ท่านไม่มายุ่งกับเราท่านออกไปตามป่าตามดงท่านสามารถจะ หายตัวโยนหนทางที่เขาเล่ากันมาเนี่ยอาตมาเล่าตามเขาอย่างเช่นหลวงปู่แสงอาจารย์สมเด็จพุทธาจารย์โต อยู่วัดมณีชลขันธ์ลพบุรีถ้าไปบิณฑบาตกรุงเทพ มาทุกวันไปโปรดโยมกรุงเทพ มาสมัยก่อนนี่เรือก็ไม่มี มีรถไฟเมื่อสมัยรัชกาลที่4ที่5นี่เองแต่ก่อนก็ไม่มีหรอก รถไฟก็ไม่สามารถจะแล่นไป ทั่วประเทศได้บัดนี้เจริญแล้ว ก่อนนี้ก็ต้องโยนหนทางเดินทางไปบิณฑบาตที่กรุงเทพก็มีพระบางองค์ ท่านนั่งเจริญกุศลภาวนาอาตมาไปเจอมามีอยู่3 องค์พูดได้12 ภาษา ไม่ได้เรียนมาก่อน ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่คืออาจารย์เกษม จังหวัดลำปาง เคยไปเจอในถ้ำที่เชียงดาวเมื่อสมัย30 ปีก่อนโน้นพ้นมาท่านก็เล่าให้อาตมาฟัง ว่าท่านไปนั่งกรรมฐานในป่าท่านก็นั่งบอกร้อนเหลือเกินนี่หลวงพ่อเกษม ร้อนทนไม่ไหวญาติโยมก็ติดตามไปก็ไปตรวจโรงพยาบาลหามดหาหมอหาหมอโบราณก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไข้ ประหลอดไม่ขึ้นแต่ทำไมท่านร้อนเหลือเกินต้องไปนอนแช่น้ำต้องไปนั่งแช่น้ำบอกจะตายแล้วจะตายแล้วท่านนั่งอะไรรู้ไหมท่านเพ่งกสิณไฟ ท่านเพ่งกสิณไฟ ตลอดรายการนี้มีก่อนพระพุทธเจ้านานแล้วไม่ใช่ทางสำเร็จมรรคผลแต่ประการใด หลวงพ่อเกษมก็นั่งเรื่อยไปบอกเอาละ หมอมดก็รักษาไม่ได้เราจะต้องยอมตาย ในเมื่อเวลาการต่อมาภายใน7 วันท่านก็ขึ้นมานั่งคือเข้าไปในถ้ำ แล้วก็นั่งภาวนาของท่านเรียกว่าสมถะ กำหนดจิตหายใจเข้าออกโดยมีเพ่งกสิณไฟ เตโชกสิณนี่ท่านเล่าให้มาฟังก็เพ่งไปเพ่งมาก็ร้อนไปหมดบอกเหมือนอยู่ในกองถ่านแล้วก็ร้อนระอุปวดศีรษะจะแตกแล้วปวดศีรษะจะแตกแล้ว หนักเข้ามูดโตแตกทันทีท่านเล่าอย่างนี้ แล้วก็ตุ่มนี้ก็ระเบิดออกมาตุ่มนี้ตุ่มนี้ตุ่มนี้บนศีรษะเป็นตุ่มหมด ก็ได้ความว่าตุ่มนี้ภาษาฝรั่งเศสตุ่มนี้ภาษาบาลีตุ่มนี้ภาษาจีนตุ่มนี้ภาษายวนตุ่มนี้ภาษาลาวก็ว่าไป หลายตุ่ม แล้วท่านเล่าว่าไปพูดก่อนไม่ได้ ท่านก็นั่งอยู่เฉยๆฝรั่งมาส่งภาษาถามตอบได้ทันทีไอ้ตุ่มนี้มันจะเปิดรับทันทีนี่เขาเรียกมุตโตแตก นี่อาตมาคุยกับหลวงพ่อเกษมเมื่อสมัย30 ปีก่อนนี้เล่าให้ท่านฟังเรื่องจริงที่ประสบมา แล้วตุ่มนี้ มีพระมหาบาลี เรียนไวยากรณ์เรียนเก่งมากท่านก็มาส่งภาษาบาลี มาทดสอบก็ส่งภาษาบาลีพับ ตุ่มนี้เปิดทันที ตอบรับภาษาบาลีคุยกันด้วยเป็นภาษาบาลีทันที เลยท่านก็ตำหนิพระมหาปรริญญาบอกพูดยังไม่ถูก ยังใช้ไวยากรณ์ไม่ถูกต้องนั่นแน่ไม่ได้เรียนเลยนะไม่ได้เรียนเลยแล้วก็ไปเจอชาวเยอรมัน ท่านเล่าว่าเขามาทัศนจรก็ว่าขันเก่งนักเลยก็ส่งภาษาเยอรมัน เลยไอ้ตุ่มข้างหูนี่เปิดรับคุยกันสบายมาก นั่นแน่ นี่อย่างนี้นะนี่เราท่านฟังนะ ไม่จะไปอวดอ้างประการใดว่าท่านเล่าต่อมาเมื่อสมัยตมา30 ปีไปได้ยินมาและประสบด้วยตนเอง นี่ท่านพูดได้หลายภาษาหลวงพ่อบาทใหญ่วัดแก้ว นี่ก็พูดได้หลายภาษาบัดนี้มรณภาพไปแล้ว เขาเรียกหลวงพ่อบาทใหญ่ไปบิณฑบาตถึงกรุงเทพกรมการศาสนากองสังฆรีบอกนี่หลวงตา บาทใหญ่อย่างนี้ผิดวินัย ทีหลังเอาบาทเล็กๆเลยท่านก็บอกว่าเจริญพรบาทอาตมาพอเหมาะ พอเหมาะสำหรับอาตมาแต่ไม่พอเหมาะของคนอื่น ท่านก็ว่าอย่างนี้กรมการศาสนาสมัยก่อนสมัยใคร สมัยหลวงบริรักษ์หลวงอะไร หลวงอะไรเป็นอธิบดีกรมการศาสนา อาตมาจำไม่ได้ซะแล้ว คุณหลวงเป็นหลวง หลวงอะไรลงลักๆเนี่ยนะ เป็นอธิบดีกรมการศาสนาจำไม่ได้ท่านเล่าให้ฟัง เนี่ย ก็มาไต่ถามกันอย่างนี้นี่แหละท่านก็ไม่ได้เรียนอะไรเลยท่านก็เล่าตามรอยคล้ายกันกับหลวงพ่อเกษมจังหวัดลำปาง เมื่อเร็วๆนี้อาตมาไปเยี่ยม ไปอยู่หน้ากุฏิ แล้วก็ท่านอยู่ในห้องโรงพยาบาล แล้วเตรียมของให้เสร็จท่านให้เข้าหา เรานำบริวารไปหลายคน เดี๋ยวบอกกับคนใช้ลูกศิษย์ บอกถวายว่าหลวงพ่อวัดอภวันหน่อยทำไมรู้อ่ะ ยังไม่ได้เข้าไปหาเลยทำไมรู้ บอกนี่ไปแจกหลวงพ่อวัดอภวันองค์เดียว แล้วท่านไปแจกลูกศิษย์เอง อะไรรู้ไหม ที่แจกมาน่ะอะไร ผู้เพอโบอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ริบบิ้น แจกเยอะแยะเลยทำนองนี้เป็นต้น อันนี้เราก็ไปแจกต่อกันนี่เล่าให้ฟังว่าถึงการบำเพ็ญสมถะ แต่ก็ไม่สามารถจะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ และให้หลุดพ้นได้โดยทำนองนี้ แล้วก็มโนยิธิ เลอสีลิงดำ ท่านเชี่ยวชาญทางมโนยิธิ อาตมาก็ไปเรียนมโนยิธิไม่ใช่เลอสีลิงดำ ไปเรียนกับหลวงพ่อสนั่น และหลวงพ่อหลายวัด หลวงพ่อเดิมจะก็สอนได้ อยู่จังหวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ไปอยู่กับท่าน6 เดือน ท่านก็สอนมโนยิธิสอนหลายๆอย่างมโนยิธินี่หมายความว่าให้ยึดมั่นในปิติ ในอุปาทานยึดมั่นในคำว่าพุทโธ แล้วก็เพ่งไปดู แล้วก็พระอาจารย์เขาจะบอกว่าเห็นหรือยัง เห็นหรือยังทำนองนี้ถ้าจิตเกิดปีติขึ้นมา ด้วยอำนาจของสมาธิเกิดปีติรับรองเห็น 100% แต่ในฝ่ายวิปัสสนาเขาบอกว่าเห็นจริงแต่ของนั้นไม่จริง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าไปยึดมั่นมันอย่าเอามาเป็นอารมณ์นี่วิปัสสนาก็แย้งออกมาอย่างนี้เพราะขาดสติปัญญา มโนยิธิอยากจะดูบ้านของใครมีอะไรบ้างเห็นได้ชัด แล้วมโนยิธิอยากจะไปดูสวรรค์ก็ได้ อยากไปดูนรกก็ได้ อยากจะไปพบพระพุทธเจ้าเห็นจับมือถือแขนกันได้ คุยกับพระพุทธเจ้าได้ นี่มโนยิธิ สามารถจะเกิดฤทธิ์เดชเดชาจากสมาธิภาวนาได้เรียกมโนยิธิ อันนี้อาตมาไปทำมาหลายปี ต้องนับได้เป็นสิบสิบปีแต่แล้วก็ไม่สามารถจะพ้นทุกข์ มีแต่เพิ่มทุกข์มีแต่เพิ่มกิเลสคิดว่ามโนยิธิเราจะได้มาสร้างวัด ให้ใหญ่โตมีอิทธิปาฏิหาริย์มากมายแต่ในที่สุดเราก็ไปไม่รอด ทำไมถึงจะรอดต่อไปเดี๋ยวฟังต่อไปในเวลาการต่อมาพ.ศ. 2493ไปอยู่กับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญตลาดพลู ลงเรือ1 บาทสิงห์บุรีถึงท่าเตียน แล้วก็เข้าไปสู่ ขึ้นรถเมล์ไปลงตลาดพลูลงเรือจ้างไป1 บาทถึงวัดปากน้ำภาษีเจริญ มีศาลาต่ำๆอยู่ริมน้ำ มีแม่ท้วม เป็นผู้รักษาโรงครัวมีแม่ชีมากพระสงฆ์องค์เจ้ามากมาย กุฏิไม้ไม่ใช่มีตึกเหมือนสมัยยุคปัจจุบันทุกวันนี้อาตมาก็ไปอยู่กับท่าน ท่านบอกว่าหลวงพ่อครับผมจะมาเรียนภาวนา แล้วก็ท่านบอกว่า ไม่ขัดข้องแต่เธอไปหาที่อยู่เอาเองเพราะพระมันแน่น แล้วอาตมาก็ไปดูที่อยู่ก็ไม่มีเลยก็ไปอาศัยในโบสถ์ วัดปากน้ำหลังเก่าที่ยังไม่ซ่อมแซมเหมือนยุคปัจจุบันทุกวันนี้ก็เอากระเป๋า ผ้าผ่อนไตรจีวรก็ไปฝากไว้ในโบสถ์ แล้วเวลากลางวันก็ออกมาทำฌานรอบวิหารโค้ง เจริญธรรมกาย สัมมาละหังผู้หญิงซ้ายชายขวาเจริญตลอดมาถึงเวลา6 เดือน ถึงเวลามืดค่ำก็เข้าไปอาศัยนอนในโรงโบสถถึงเวลาสว่างตีสี่เราก็เก็บกระเป๋าเก็บอะไรออกมาข้างนอก เพราะเขาจะต้องทำวัดสวดมนต์กันจะไปนอนอยู่ไม่ได้ เราก็มานั่งข้างนอก ตั้งสมัยหลวงพ่อปากน้ำยังเป็นเจ้าคุณภาวนาโกศลเถระ สมัยก่อนที่ท่านเล่าเป็นหลวงนาของสมเด็จพระสังฆราชป๋าวัดพระเชตุพนบ้านอยู่อำเภอสองพี่น้องท่านก็เล่าประวัติให้เสร็จ ท่านบอกว่ามาพบด้วยของท่านเองแต่แสวงหาภาวนามาหลายแบบรูปแบบเลยก็มาพบธรรมกายกว่าจะได้นี่ยำรุ่งเลยทีเดียวทำมาหลายปีกว่าจะมาพบธรรมกายอันแน่นอน ท่านก็ค้นหาของท่านเองก็เรียกวิชาธรรมกาย อาตมาก็ไปอยู่กับท่านสัมมาอรหังผู้หญิงซ้ายชายขวาเวลาจะรับกรรมฐานวัดรับวันพฤหัส วันพฤหัสคนเต็มวัดทีเดียว มารับกรรมฐานมากมายรับกรรมฐานเสร็จแล้วตอนเช้า ก็ไปนั่งภาวนากันแล้วท่านก็ไปพักผ่อนตอนบ่าย 2 โมงท่านจะออกไปที่หน้า ลานหอประชุม อาตมาผู้หนึ่งก็ไปนั่งด้วย ก็มีประชาชนมีทุกข์มาก็เขียนทุกข์ในกระดาษใส่บาตรไว้ ทุกเรื่องอะไรใส่บาตรไว้ทุกเรื่องอะไรใส่บาตรไว้ฉันจะช่วยภาวนาให้อาตมาเป็นผู้แจ้ง เวลาเสร็จแล้วก็เอากระดาษมาดูท่านบอกว่าทุกเรื่องครอบครัวไว้คัดไว้ที่หนึ่งทุกเรื่องโลกเอาคัดไว้ที่หนึ่งถ้าทุกเรื่องที่ดินหรือกรณีที่เกิดขึ้นลงศาลไว้ที่หนึ่งทุกเกิดขึ้นลูกไปอยู่ต่างประเทศที่จะต้องเดินทางขึ้นเครื่องบินไปอีกพวกหนึ่งก็ขัด ท่านเราก็ได้ตำรามาข้อหนึ่งท่านบอกว่า จับดูก็รู้ เราจะแผ่เมตตาออกหรือไม่ออกถ้าคนนั้นที่มาให้ฉันช่วยถ้ามีจิตเป็นอกุศล ต่ำกว่า 50% ท่านบอกภาวนาไม่ขึ้นแผ่เมตตาไม่ออกคนประเภทนี้ต่ำมาก จิตใจหยาบช้าไม่ใช่ช่วยทุกคนนะ เมตตามาได้ตำราแผ่เมตตาจากหลวงพ่อวัดปากน้ำ บางคนจะช่วยได้ไหม ท่านบอกดูชื่อดูนามสกุล ไม่ต้องวันเดือนปี คนนี้เราจับแล้วก็มาภาวนาธรรมกาย ท่านบอกงี้ บอกว่ามันจะมีความรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้ช่วยได้ ถ้ามีความรู้สึกอย่างนี้แปลว่าคนนี้จิตต่ำ ต่ำจนช่วยไม่ได้ ใครก็ช่วยอุดหนุนไม่ได้เงินทองให้ต้องสูญหมด เราก็ได้เทคนิคมาอย่างหนึ่งอาตมาจึงมีตำราอย่างนี้อีกประการหนึ่งประการแผ่เมตตาช่วยได้หรือไม่ได้ลูกจะเรียนหนังสือเขาจะตายจะช่วยได้หรือไม่ได้จับดูชื่อนี่ก็รู้ ว่าตายแน่ช่วยไม่ได้ แหมนี่ได้เคล็ดลับมาเพราะวิชานี้ไม่มีขายในตลาดอาตมาก็ได้มาประการหนึ่งแล้วก็ตอนหลังจากนั้น มีการแจกพระสมเด็จองค์เล็กๆองค์ละ25 บาทลูกก็25 บาทคนหนึ่งต้องได้องค์เดียวหลายองค์ไม่ได้ อาตมาก็ฉลาดนะ แต่ก็ไม่บาปหรอกหลวงพ่อผมองค์หนึ่งเอาไป แล้ววันหน้าต่อไปท่านลืมแล้วก็บอกหลวงพ่อผมองค์หนึ่งอ้าวท่านก็ให้อีกแล้ว ให้ไปแล้ววันหน้าต่อไปอีกหลวงพ่อผมองค์หนึ่งฮะ วันก่อนได้แล้วไหมฮะบอกได้แล้วไม่พอแกนี่โลภมากจริงๆเอาอยากได้เอาไป แน่ เลยเราก็ได้มาต้องห่อย่ามบานกว่าจะกลับมา6 เดือน นั่นแน่ใครอยากได้ไหมล่ะ ใครไม่อยากได้ก็เงียบซะ แต่ก็อยากจะแจกพวกกลมเหมือนกันเห็นเงียบเลยอด ไม่ให้ เพราะไม่อยากได้เนี่ยเราให้เฉพาะคนอยากได้ คนไม่อยากได้ให้ไปก็เขาก็จะเอาไปทิ้งเนาะ เอาไปทิ้งแน่นอน ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เจริญธรรมกายนี่เล่าถึงวิชาธรรมกายก่อนสัมมาละหังผู้หญิงซ้ายชายขวาจับศูนย์กลางคอลูกกระเดือกกลืนน้ำลาย แล้วก็หายใจเข้าออก โดยสัมมาอรหังย้อนไปหาสะดือ จุดศูนย์กลางสะดือ แล้วหายใจเข้ายาวๆสัมมาอรหังผู้หญิงให้ไปทางซ้ายผู้ชายให้ไปทางขวามีเส้นอยู่ตรงคอลงไปสองเส้น ผู้หญิงซ้ายผู้ชายต้องลงทางขวา ผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างนี้แล้วก็เวียนขึ้นไปลูกขม่อมสัมมาอรหังแล้วก็ไหลลงมาที่ลูกกระเดือกกลืนน้ำลายสัมมาอรหังแล้วจุดไปที่ ลิ้นปีสัมมาอรหังแล้วก็ลงไปสะดือ อองสะดือแล้วก็ย้อนไปถ้าเห็นใสสะอาดแล้วก็ไว้บนขม่อมให้เป็นลูกแก้วใสลงไปดิ่งไปเนื่องจิตที่ประภัสสรเนี่ยจะเกิดแสงสว่างเห็นธรรมกายจาก1 วาถึง20 วา จาก20 วาน้อมลงมาเหลือ1 วาแล้วก็เหลือเท่ากับเม็ดงาใสแจ๋ว นี่อย่างนี้วิชาธรรมกายนี่เล่าคร่าวๆที่พูดนี่ทำได้ ในเวลาการต่อมาที่ยังทำไม่ได้ก็นั่งมาต้อง5 เดือนกว่าแล้ว วิธีนั่งทำยังไงสัมมาละหัง อาตมาก็ตั้งสัจจะว่า1 ชั่วโมงไม่ได้1 ชั่วโมงไม่เลิก